อาหารชุดตักบาตรไม่ว่าจะเป็นแกงกะทิของที่มีไขมันและขนมหวานทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมชั้นซึ่งเป็นที่นิยมไปทำบุญนั้นนับเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พระสงฆ์เกิดโรคอ้วนลงพุงเบาหวานความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขและโครงการศูนย์มิตรภาพบำบัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พบว่าพระสงฆ์ป่วยเป็นโรคเรื้อรังแต่ไม่ติดต่อโดยเฉพาะโรคอ้วนที่พบมากเป็นอันดับหนึ่งถึงร้อยละห้าสิบห้ารองลงมาคือโรคหัวใจและภาวะไขมันในเลือดสูงโรคเบาหวานโรคความดันและโรคกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากโภชนาการทางอาหารที่มาจากเมนูอาหารที่ไม่หลากหลายและมักประกอบไปด้วยแป้งน้ำตาลไขมันและกะทิที่ให้พลังงานสูงมากเกินกว่าร่างกายต้องการ
พระคุณเจ้าก็ต้องเลือกอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ก็คือท่านพระคุณเจ้าต้องฉันแป้งน้อย เพราะพระคุณเจ้าไม่ได้มีโอกาสจะออกกำลังกายนะฮะก็ฉันแป้งน้อย ฉันเนื้อสัตว์ให้น้อย ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ให้เป็นปลา แล้วอย่าลืมให้มีผักหลายๆสีทั้งห้าสีในแต่ละมื้อกรมอนามัยเรากำลังทำโครงการ ยืดเหยียด สำหรับพระคุณเจ้าเพื่อที่จะได้ไม่เสียวักมรรคปฏิบัติคือการที่เขย่งขานั่งลุกนั่งลุกจากเก้าอี้อย่างนี้เป็นต้นนะ
สำหรับอาหารสดที่ประชาชนนำไปถวายสังฆทานหรืออาหารที่นำไปตักบาตรนั้นแม้ส่วนใหญ่เป็นอาหารที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วแต่ก็มีบางครั้งที่ไม่คำนึงถึงโภชนาการของพระภิกษุสงฆ์มากนักโดยอาจเป็นความชอบส่วนตัวหรือเป็นความชอบของญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว
ต้องนึกถึงคนรอบข้างด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่านึกถึงเออญาติเราชอบอะไรเราก็จะซื้อแม้คือเราต้องดูดูคุณภาพของอาหารว่ามันถูกหลักอนามัยอะไรหรือเปล่าค่ะ
แม้บางวัดจะมีการจัดกิจกรรมการออกกำลังกายให้พระภิกษุสงฆ์เพื่อแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพและโรคภัยต่างๆแต่ก็ได้ออกกำลังกายน้อยลงจากปัจจุบันประชาชนนิยมนิมนต์พระไปในกิจสำคัญและนิยมเข้าวัดเนื่องในวันสำคัญทำให้การเดินบิณฑบาตน้อยลงไปโดยปริยายโดยพระมหาชันชัยพรหมปฏิโถผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพลีลาฝ่ายเผยแพร่ระบุว่าการออกกำลังกายน้อยลงทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นถึงแปดกิโลกรัม
พระเนี่ยก็จะมีหน้าที่ พิจารณาก่อนที่จะฉัน ว่าสิ่งไหนที่จะเว้นสิ่งไหนที่จะ ฉันเนี่ยก็พิจารณา ช่วยในการที่จะพิจารณาช่วยพระก็จะเป็นการดีมากเลยทีเดียว
แม้อาหารที่นำไปทำบุญจะเกิดจากความตั้งใจดีและไม่ได้ตั้งใจให้พระรูปใดอาพาธแต่จากนี้ไปฆราวาสคงต้องพิจารณาอาหารที่ทำบุญใส่บาตรกันมากขึ้นเพื่อไม่ให้อาหารใส่บาตรกลายเป็นภัยร้ายกับพระสงฆ์โดยไม่ได้ตั้งใจอีกต่อไป